สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 เบตาดีน ครอบคลุมการฆ่าเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อรา ด้วยตัวยาโพวิโดนไอโอดีน ซินไฉฮัว ผู้นำแห่งวงการซักแห้ง รายแรกของประเทศ วีกิฟต์ ยาน้ำแผนโบราณ ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ เครื่องดื่ม เอ็มสตอร์ม สดชื่นขั้นเทพ
วันนี้ตลาดหุ้นบ้านเรานะครับก็ทำการซื้อขายเป็นวันแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ไม่ค่อยจะสวยนะครับเพราะว่าปิดตลาดวันนี้นะครับตลาดหุ้นไทยลดลงไปกว่า หกสิบเจ็ด จุด ก็เป็นสถิติที่ต่ำสุดในรอบ สิบหก เดือนนะครับหลังนักลงทุนห่วงปัจจัยเรื่องการเมืองเป็นหลักนะครับโดยวันนี้ครับหุ้นไทยมาปิดตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบจุดเจ็ดเจ็ด จุดนะครับก็มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสาม ล้านบาทนี่แหละฮะ โดยวันนี้นะครับก็เป็นการต่ำสุดในรอบ สิบหก เดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคุณจรัมพรโชติกเสถียรนะครับบอกว่าตลาดหุ้นบ้านเราที่ปรับลดลงแรงกว่า หกสิบเจ็ด จุดนะครับก็เป็นผลมาจากนักลงทุนกังวลพื้นฐานกังวลเรื่องของพื้นฐานเศรษฐกิจไทยที่ถดถอยนะครับโดยล่าสุดก็เติบโตต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ บวกกับแรงขายของกองทุน แอล ที เอฟ นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีความกังวลในสถานการณ์การเมืองในประเทศนักลงทุนต่างชาติก็เลยหันไปลงทุนประเทศอื่นที่มีพื้นฐานดีกว่าเพื่อรอให้ภาวะการเมืองชัดเจนก่อน โดยขณะนี้นะครับทางตลาดหลักทรัพย์บอกว่ายังไม่มีนโยบายพิเศษหรือว่ามาตรการอะไรเพิ่มเติมมาตรการที่มีอยู่เพียงพอที่จะรับมือได้นะครับขณะที่ทางผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบล.กสิกรไทยคุณกวีชูกิจเกษมนะครับบอกว่าตลาดหุ้นไทยที่ลงแรงเพราะว่าความกังวลจากสถานการณ์การเมืองแล้วก็แรงขายของต่างชาติรวมไปถึงนักทุนสถาบันนะครับหรือว่ากองทุนรวมหุ้นระยะยาวหรือว่า แอล ที เอฟ นะครับที่มีการซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ระดับ แปดร้อย จุดนะครับก็เลยขายออกมาเพราะว่ายังมีกำไรขณะที่แนวโน้มข้างหน้ายังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป ขณะที่บทวิเคราะห์ของบล.เอเชียพลัสวิเคราะห์นะครับว่าปัญหาการเมืองยังคงยืดเยื้อซึ่งจะกดดันให้เกิดการขายจากความกังวลหรือว่า panic sell และก็จะทำให้ดัชนีหุ้นไทยลดลงมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้ ร้อยแปดสิบห้า จุดนั่นเองนะครับ ขณะที่ค่าเงินบาทนะครับวันนี้ก็อ่อนค่าลงตามลำดับครับก็อ่อนค่าต่ำที่สุดนะครับในรอบกว่า สาม ปีนะครับซึ่งวันนี้ลงไปเฉียดๆเกือบๆจะอยู่ที่ สามสิบสาม บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐนะครับทางแบงก์ชาติก็มีการประเมินครับว่าค่าเงินบาทที่อ่อนค่ามาจาก สอง ปัจจัยหลักด้วยกันก็คือเรื่องของการเมืองแล้วก็การที่ธนาคารกลางสหรัฐปรับลดมาตรการ คิว อี วันนี้ค่าเงินบาทนะครับเปิดตลาดอยู่ที่ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ถึง สามสิบสองบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐและก็ไหลลงมานะครับอยู่ที่ สามสิบสองบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นระดับที่อ่อนค่าที่สุดของวันและก็อ่อนที่สุดในรอบกว่า สาม ปีนะครับนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบ นะครับหรือว่าเมื่อประมาณ สาม ปีกว่าๆที่แล้วนะครับรวมไปถึงนะครับเป็นระดับเดียวกับที่ปิดตลาดในวันนี้ซึ่งนักค้าเงินจากธนาคารกสิกรไทยก็ระบุนะครับว่าปัจจัยหลักที่ทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่ามาจากแรงขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์จากความกังวลทางด้านการเมืองนะครับบวกกับว่าตลาดที่ค่อนข้างบางทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าอย่างรวดเร็ว และถ้าหากว่าไปเทียบกับค่าเงินของภูมิภาคนะครับค่าเงินบาทของบ้านเราก็อ่อนค่าสูงที่สุดแล้วนะครับจากปัจจัยทางด้านการเมืองที่กดดันอย่างหนัก สำหรับกรอบการเคลื่อนไหวในระยะถัดไปนะครับก็คาดว่าค่าเงินบาทมีโอกาสอ่อนค่าลงได้อีกโดยหากเงินบาทสามารถทะลุแนวต้านสำคัญนะครับที่ สามสิบสองบาทเก้าสิบหก สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐไปได้ก็อาจจะเห็นค่านะครับที่อ่อนลงไปถึง สามสิบสามบาทสิบ สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งทางธนาคารเองก็มีการปรับลดการคาดการณ์เงินบาทปีนี้ไว้ที่ สามสิบสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับขณะที่ฝั่งของโฆษกแบงก์ชาติคุณรุ่งมาริกมาศนะครับบอกว่าค่าเงินบาทที่อ่อนค่าใกล้ สามสิบสาม บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐมาจาก สี่ ปัจจัยหลักนะฮะที่เข้ามากระทบโดยในส่วนของปัจจัยภายนอกนะครับก็มาจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับมีการปรับลดมาตรการ คิว อี ลง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับที่จะเริ่มตั้งแต่มกราคมนี้แล้วนะครับ รวมไปถึงตลาดการเงินเบาบางในช่วงสิ้นปีหลาย ประเทศนะครับก็ยังคงปิดทำการนะครับก็เลยทำให้ค่าเงินบาทเคลื่อนไหวได้มากกว่าปกติ นอกจากนี้นะครับในเดือนมกราคมก็เป็นเดือนที่กองทุนต่างๆมีการปรับลดสัดส่วนการลงทุนอย่างในปีที่แล้วนะครับที่ตลาดเกิดใหม่ได้รับความสนใจมากก็ทำให้เงินไหลเข้ามามากแต่ปีนี้นะครับความน่าสนใจเทียบกับสหรัฐอาจจะลดลงก็ทำให้ทิศทางเงินทุนอาจจะเป็นอีกด้านหนึ่งของปีที่แล้วและก็ปัจจัยที่สี่ก็เป็นปัจจัยในประเทศนะครับก็คือปัจจัยด้านการเมืองที่ยังคงกดดันให้ตลาดนะครับที่จะมีความไม่มั่นใจอยู่ตลอดเวลา ด้านผู้อำนวยการศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจธนาคารทหารไทยคุณเบญจรงค์สุวรรณคีรีนะครับบอกว่าหลังจากนี้นะครับมีโอกาสสูงที่ค่าเงินบาทอาจจะอ่อนค่าหลุดระดับ สามสิบสาม บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ก็เชื่อว่าจะไม่หลุดไปถึง สามสิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐนะครับเพราะว่าการส่งออกของไทยจะเข้ามาช่วยพยุงไว้ไม่ให้หลุดระดับที่ว่านี้แหละฮะ ส่วนการลงทุนในด้านของทองคำนะครับวันนี้ทองคำปิดตลาดค่อนข้างสดใสนะครับทองคำในบ้านเราปรับบวกขึ้นมาได้สองร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งบาททองคำนะครับซึ่งวันนี้มีการปรับเปลี่ยนของราคาทองคำในบ้านเราถึงหกครั้งด้วยกันนะครับเป็นการปรับขึ้นนะครับอยู่ที่สี่ครั้งแล้วก็ปรับลดลงสองครั้งเมื่อรวมกันแล้วนะครับอย่างที่บอกไปก็ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งบาททองคำนะครับก็ถือว่าเป็นปีหนึ่งนะครับที่เริ่มต้นสดใสของตลาดทองคำทั้งในตลาดโลกแล้วก็ตลาดทองคำในบ้านเรานะครับ ก็เลยอยากพาคุณผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศของร้านทองกันหน่อยนะฮะโดยเฉพาะย่านเยาวราชนะครับว่าวันนี้คึกคักมากน้อยขนาดไหนกับราคาทองคำที่มีการปรับเพิ่มขึ้นมานะครับรวมไปถึงไปฟังทิศทางราคาทองคำนับจากนี้ไปนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นปีหนึ่งที่ต้องทดสอบนะฮะว่าทองคำในบ้านเราจะไปได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าปีที่ผ่านมาตลาดทองคำทั้งตลาดโลกแล้วก็ในบ้านเราค่อนข้างทรุดตัวลงอย่างหนักนะครับไปติดตามรายงานได้จากคุณธนิตาบุญล่าครับ
บรรยากาศตามร้านทองในย่านเยาวราชวันนี้นะคะยังคงมีประชาชนนะคะเดินทางทยอยมาเลือกซื้อทองกันอย่างต่อเนื่องนะคะแต่เมื่อเทียบกับสิ้นปีที่ผ่านมานะคะยังไม่คึกคักเท่าที่ควรทั้งนี้อาจเป็นเพราะประชาชนที่เดินทางกลับต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลหยุดยาวนี้ยังไม่เดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครค่ะ ทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์อันล้ำค่าและยังคงได้รับความนิยมทั้งซื้อเพื่อเป็นของขวัญเป็นเครื่องประดับรวมถึงซื้อเก็บเพื่อเก็งกำไรทำให้บรรยากาศตามร้านทองย่านเยาวราชวันแรกของการเปิดทำการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยังคงมีประชาชนเข้ามาเลือกซื้อทองคำกันอย่างต่อเนื่องแม้จะไม่คึกคักเท่ากับช่วงปลายปีที่ผ่านมาสำหรับคนที่มาเลือกซื้อทองคำในวันนี้บางส่วนให้เหตุผลว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นชีวิตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ก็ซื้อเอาเคล็ดอะค่ะ ถ้าเกิดซื้อทองช่วงปีใหม่ก็อาจจะได้เงินได้ทองตลอดปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตในปีใหม่นี้ ค่ะ
ส่วนแนวโน้มราคาทองคำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากการประเมินของผู้เชี่ยวชาญด้านทองคำบอกว่าน่าจะยังเป็นช่วงขาลงต่อเนื่องเพราะไม่มีปัจจัยที่จะเกื้อหนุนให้ขยับขึ้นได้ขณะที่ปัจจัยเศรษฐกิจสหรัฐน่าจะเข้าสู่ภาวะการฟื้นตัวทำให้คนที่เคยนำเงินมาลงทุนในทองคำหันไปลงทุนสินทรัพย์ประเภทอื่นที่น่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนจากนี้ไปจึงแนะนำให้ลงทุนระยะสั้น การซื้อทองคำไม่ว่าจะมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเครื่องประดับหรือซื้อเพื่อเก็งกำไรนับเป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่สำหรับนักลงทุนหน้าใหม่หรือใครที่กำลังจะก้าวเข้ามาลงทุนในทองคำควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดรอบคอบและติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องภัทรายุชุนงามถ่ายภาพธนิตาบุญล่าเนชั่นทีวีรายงาน
ขณะที่อีกด้านหนึ่งนะครับหลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปสนะครับประกาศว่าจะปิดกรุงเทพวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับก็เลยทำให้หน่วยงานภาครัฐอย่างกระทรวงคมนาคมนะครับได้มีการตั้งวอรูมรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะครับโดยบอกว่าวอรูมที่ว่านี้จะมีการประชุมทุกวันเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ รัฐมนตรีคมนาคมชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับได้เรียกประชุมหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดทั้งหมดเพื่อกำหนดกรอบการแก้ไขปัญหาจราจรในกรุงเทพตามที่กลุ่มผู้ชุมนุมประกาศปิดเส้นทางถนนหลายจุดตลอดเดือนมกราคมนะครับและก็บอกว่าได้สั่งให้ตั้งวอรูมเพื่อติดตามแก้ไขปัญหาโดยมีการมอบหมายให้ปลัดกระทรวงคมนาคมสมชายสิริวัฒนโชคเป็นประธาน สำหรับวอรูมที่ว่านี้นะครับจะมีการประชุมทุกวันเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยภารกิจนะครับก็คือนอกจากการแก้ไขปัญหาการจราจรแล้วนะครับก็ยังครอบคลุมข้อกฎหมายว่าด้วยการชุมนุมที่ปิดถนนนะครับว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายจราจรส่วนไหนบ้างโดยให้ประสานงานกับหน่วยงานภายนอกเพื่อดำเนินการตามข้อกฎหมายต่อไปนะครับขณะเดียวกันก็มีการประสานกับกรุงเทพมหานครนะครับในฐานะเจ้าของพื้นที่เพื่อหาทางออกในการแก้ไขปัญหาจราจรร่วมกัน โดยวันพรุ่งนี้ครับบอกว่าจะเชิญทางพวกกทมมาหารือร่วมกันและก็จะเชิญคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการจราจรในกทมรวมไปถึงปริมณฑลด้วยนะครับซึ่งปกติก็จะมีผู้ว่ากทมเป็นกรรมการอยู่แล้วนะครับก็ต้องติดตามนะครับว่าจะแก้ไขปัญหายังไงต่อไปนะครับเพราะว่าการประกาศของกลุ่มผู้ชุมนุมก็บอกว่าจะปิดทั่วกรุงเทพเลยนะครับด้านมุมของภาคเอกชนนะครับก็เตรียมความพร้อมในการรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมเช่นเดียวกันนะครับโดยบางส่วนบอกว่าจะเร่งนำเข้านะครับสินค้าต่างๆที่มีการสั่งจากต่างประเทศนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้กำลังประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ รองประธานกรรมการหอการค้าไทยนะครับคุณพรศิลป์พัชรินทนกุลบอกว่าภาคเอกชนได้เตรียมรับมือผลกระทบโดยการเร่งนำเข้าวัตถุดิบในการผลิตให้เร็วขึ้นก่อนวันที่ สิบสาม มกราคมนี้นะครับโดยถ้าชิ้นส่วนขออภัยฮะโดยถ้าชิ้นส่วนไหนมีราคาแพงก็อาจจะต้องเร่งนำเข้าทางเครื่องบินก่อนนะครับเพราะว่าหากนำเข้าทางเรืออาจไม่ทันการนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้กระทบกับการผลิตสินค้าขณะที่ธุรกิจนำเข้าส่งออกก็ต้องรีบดำเนินการด้านเอกสารนำเข้าและก็ส่งออกเพราะว่าอาจเกิดปัญหาปิดสถานที่ราชการนะครับจนไม่สามารถออกเอกสารสำคัญได้เพื่อป้องกันผลกระทบกับการส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าในต่างประเทศ ขณะที่รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณธนิตโสรัตน์นะครับบอกว่า ก็อาจจะกระทบกับภาพลักษณ์ของประเทศไทยแน่นอนนะครับโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเมษายนปีนี้นะครับเพราะว่าปกตินักท่องเที่ยวจะเริ่มวางแผนตั้งแต่เดือนมกราคมเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่ว่านี้อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวเปลี่ยนแผนไปเที่ยวประเทศอื่นแทนแล้วก็ทำให้ประเทศไทยโดยเฉพาะพื้นที่การท่องเที่ยวในกรุงเทพเสียโอกาสไป ด้านผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ดรธนวัฒน์พลวิชัยนะครับบอกว่าการปิดกรุงเทพจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในด้านของการจับจ่ายใช้สอย แล้วก็การท่องเที่ยวประมาณ ห้าพัน ถึง สองหมื่น ล้านบาท ซึ่งนะครับจะเป็นการประเมินถ้าปิดในระยะเวลาไม่เกิน หนึ่ง เดือน หรือว่าจนถึงวันเลือกตั้ง ด้านนายกสมาคมโรงแรมไทยนะฮะคุณสุรพงษ์เตชะหรูวิจิตรบอกว่าเหตุการณ์ชุมนุมต่อเนื่องนะครับจาก สอง เดือนสุดท้ายของปีที่แล้ว กระทั่งถึงการประกาศรวมตัวครั้งใหญ่วันที่ สิบสาม มกราคมของกลุ่มกปปสนะครับก็ทำให้ภาคธุรกิจโรงแรมได้รับผลกระทบถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงมกราคม ถือว่าตรงกับช่วงไฮซีซั่นซึ่งทำรายได้สูงสุดของปีของภาคเอกชนนะครับแล้วก็ทำให้อัตราการเข้าพักเฉลี่ยโรงแรมในเดือนมกราคมที่ตามปกติแล้วควรจะทำได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะลดลงประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับรวมไปถึงอาจจะมีผลกระทบต่อตลาดจีนที่เตรียมเดินทางมาในช่วงตรุษจีนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นผลกระทบที่เอกชนได้รับ แล้วก็มีการเตรียมตัวก่อนที่จะมีการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มกปปสนะครับและไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะหัวขึ้นหรือว่าเหนือหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจฉัตรสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ